นักอ่านและนักสะสมหลายคนก็จะมีวิธีการเก็บรักษาหนังสือการ์ตูนที่แตกต่างกันใช่ไหมล่ะครับ บางคนก็อาจจะเก็บไว้ในชั้นหนังสือ หรือบางคนก็อาจจะเก็บไว้ในกล่อง ถ้าเราเก็บหนังสือการ์ตูนไว้ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้หนังสือเป็นแบบนี้เนี่ยเกิดจากสารลิกนินที่อยู่ในกระดาษทำปฏิกิริยากับแสงแดดและอากาศ และปัญหาส่วนใหญ่ที่นักอ่านและนักสะสมมักจะเจออยู่บ่อยๆนั่นก็คือ ความชื้น แค่เราหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ก็ทำให้หนังสือของเราเป็นคลื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ โดยเฉพาะหน้าฝน แต่ก็จะมีวิธีรับมือกับหนังสือที่โดนความชื้นอยู่เหมือนกัน ด้วยการหาของหนักๆมาวางทับ 1-2 วัน ก็จะช่วยให้หนังสือของคุณเปลี่ยน จากแบบนี้ เป็นแบบนี้ แค่นี้หนังสือของคุณก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว บอกเลยว่า easy และอุปกรณ์เก็บรักษาหนังสือการ์ตูนก็มีอีกหลายประเภท วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์เก็บรักษาหนังสือการ์ตูนให้ทุกคนได้ฟังกัน ถุงซิปล็อก ถุงประเภทนี้จะช่วยกันฝุ่นและความชื้นได้ดี แต่จะกินพื้นที่ในชั้นหนังสือ เหมาะสำหรับคนที่หยิบอ่านหนังสืออยู่บ่อยๆ ซึ่งขนาดของถุงซิปล็อกที่ผมแนะนำจะเป็นขนาด 16x22 เซน เป็นขนาดที่สามารถหยิบหนังสือเข้าออกได้ง่าย และขนาด 16x24 เซนสำหรับหนังสือการ์ตูนที่ใหญ่กว่าปกติ แต่ก็จะมีอีกขนาดหนึ่งที่นิยมก็คือ 15x23 เซน ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหากับถุงซิปล็อกขนาดนี้อยู่เหมือนกัน ถุงแก้วแถบกาว ถุงประเภทนี้จะช่วยกันฝุ่นได้เหมือนกัน ข้อดีของถุงประเภทนี้ก็คือใส่แล้วดูสวยและไม่กินพื้นที่ แต่ข้อเสียก็คือแถบกาวด้านบนอาจจะติดกับปกหนังสือเวลาหยิบเข้าออกได้ และตัวถุงเองก็ค่อนข้างที่จะกรอบและแตกได้ง่าย เหมาะสำหรับใส่หนังสือที่อ่านจบแล้ว หรือจะใช้แบบไม่มีแถบกาว แต่ก็ต้องหาเทปมาปิดเพื่อไม่ให้มีอะไรเข้าไปได้ ซึ่งขนาดของถุงแก้วแถบกาวที่ผมแนะนำจะเป็นขนาด 5x7 + 2 นิ้ว และ 6x9 + 2 นิ้ว บอกเลยว่านี่ใส่แล้วสวยจริงๆครับ ถุงร้อน ถุงประเภทนี้จะคล้ายกับถุงแก้ว แต่จะมีความบางกว่าและหาซื้อได้ง่าย เหมาะสำหรับใส่หนังสือที่อ่านจบแล้ว ปัจจุบันก็มีนักสะสมบางคนเริ่มหันมาใช้ถุงร้อนกันบ้างแล้ว ซึ่งขนาดของถุงร้อนที่ผมแนะนำจะมีขนาด 6x9 นิ้ว เป็นขนาดที่สามารถใส่หนังสือการ์ตูนได้ทุกสำนักพิมพ์ ถุงฟิล์มหด ถุงประเภทนี้จะเหมือนกับหนังสือที่ยังไม่ได้แกะซีล เหมาะสำหรับใส่หนังสือที่อ่านจบแล้ว เพราะการใส่ถุงฟิล์มหดเป็นการใช้ความร้อนค่อยๆเป่าถุงให้หดลง จนห่อหนังสือได้อย่างพอดี แต่ถ้าเป่านานเกินไปก็อาจจะทำให้ถุงนั้นขาดได้ เพราะถุงประเภทนี้ค่อนข้างที่จะบาง
A few moments later.
Huh?
ซึ่งขนาดของถุงฟิล์มหดที่ผมแนะนำจะมีขนาด 14 คูณ 26 เซนและ 17 คูณ 28 เซนบอกเลยว่าเหมือนซื้อหนังสือเล่มใหม่เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบถุงอะไรเนี่ยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย และถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะเก็บหนังสือไว้ในที่ที่ไม่โดนแดด เพราะแสงแดดจะทำให้หนังสือนั้นเหลืองได้เร็ว แต่ไม่ว่าจะเก็บหนังสือการ์ตูนดีขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระดาษที่ใช้พิมพ์ด้วยเหมือนกัน เราใช้อุปกรณ์พวกนี้มาช่วย กันฝุ่น กันความชื้น และปลวกที่จะเข้ามากัดหนังสือ หรือถ้าใครมีอุปกรณ์หรือถุงอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเจอกัน